เพราะคำว่า visual มันคือความเป็นเรา มันคือเราเห็นทุกอย่างเป็นภาพ เราทุกอย่างภาพมารวมกันอะไรเงี้ย เราอยู่กับ visual มาตลอดเหมือนนะจนมันหล่อหลอมมาเราเป็นอาชีพเราเนี่ยแหละ ชีวิตโตมากับบ้านไม้ มันก็เลยรู้สึกว่าการอยู่กับ material การอยู่กับกลิ่นที่มันเป็นธรรมชาติอย่างไม้เนี่ย มันทำให้เรา connect กลับไปอย่างช่วงวัยเด็ก ใน moment เวลานั้นๆนะครับ มันเป็น aesthetic ของความเก่าที่เรารู้สึกว่ามันไม่ควรจะมองข้ามไป มันคลาสสิกแล้วมันอยู่นานอะ แต่มันเข้ากันกับความ modern อะ แผ่นเสียงมันเป็นอะไรที่มันแบบ analog format ของจริงอะไรเงี้ยครับ ก๊อปปี้แรกของเราอะไรเงี้ยแล้วมันหาซื้อยากแล้วอะไรเงี้ยมันทำให้แบบทุกครั้งที่เราหยิบขึ้นมาแบบซื้อขึ้นมาในช่วงนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่แบบ มันเป็น memory อะ เราอาจจะมีการแบบข้าม genre กัน เปิดแบบแจ๊สแจ๊สกลับมาเปิด R&B R&B เสร็จแล้ววนกลับมาดิสโก้อะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามัน fluid มันรู้สึกสนุกคนฟังรู้สึกว่าเออนี่มันคือเพลงที่เราฟังว่ะมันไม่จำเป็นจะต้องฟังเพลงแนวเดียวตลอดไปอะไรเงี้ย